ปัจจัยที่ส่งเสริมการเจริญของอาณาจักรอยุธยา กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีที่มีความเจริญมั่นคงและมั่งคั่งในหลากหลายด้าน โดยเฉพาะด้านการค้า ระบบการทูตแบบบรรณาการกับราชสำนักจีน ประกอบกับการมีลักษณะภูมิประเทศที่เหมาะกับการทำการเกษตร อีกทั้งยังมีเส้นทางการคมนาคมทางน้ำที่สะดวกและเหมาะต่อการทำการค้าทั้งภายในและภายนอกราชอาณาจักร ปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญของอาณาจักรอยุธยาที่เด่นชัด คือ หนึ่ง มีแม่น้ำสามสายจึงมีลักษณะเป็นเกาะ ทำให้ข้าศึกเข้าตียาก สอง เป็นที่ราบลุ่มมีความอุดมสมบูรณ์ สาม ตั้งอยู่ไม่ไกลจากอ่าวไทยและมีรายได้จากการค้ากับต่างประเทศ และได้ภาษีอากรของค้าผ่านทางในการผ่านทางในการส่งสินค้าจึงกลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญแห่งหนึ่ง สี่ ได้กำลังทหารจากแคว้นสุพรรณภูมิ อีกทั้งยังได้รับวัฒนธรรมจากแคว้นละโว้มั่งคั่งและได้รับการยอมรับจากรัฐอื่นๆ ห้า มีการปกครองอย่างเป็นระเบียบแบบแผน